สวัสดีครับผมชื่อนายธารทองเลียโสนะครับก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการที่ได้ไปฝึกงานมาจากบริษัทอินฟราพัฒน์จำกัดในการฝึกงานที่ผ่านมานะครับ ก่อนอื่นเลยเรามารู้จักบริษัทอินฟราพัฒน์ก่อนดีกว่าก็อินฟราคอร์ปอเรชั่นนะครับเป็นหน่วยงานที่ประกอบไปด้วยสามบริษัทในเครือนะครับบริษัทแรกคือบริษัทอินฟราพัฒน์จำกัดนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญ เกี่ยวกับพวกโครงสร้างพื้นฐานที่มีคุณภาพสูงนะครับก็คือให้บริการ consult พวก solution ใหม่ๆ innovative solution ที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ยั่งยืนนะครับ แล้วก็สองจะเป็นบริษัท B Innovation นะครับก็คือเป็น distributor ของเครื่องมือต่างๆครับจัดจำหน่ายเครื่องมือเทคโนโลยีต่างๆที่เกี่ยวกับวิศวกรรมนะครับเช่นพวกโดรนหรือว่าเครื่องมือสำรวจครับแล้วก็สามเป็นบริษัทบริการรัฐเอกชนนะครับก็เป็น service นะครับก็เป็นองค์กรที่ ก็คือทำงาน service ทำงานรับสำรวจอะไรแบบนี้ครับผม ก็ฝ่ายที่ผมได้ไปฝึกนะครับอยู่ในฝ่าย Survey and Technology นะครับหรือว่าฝ่ายชื่อย่อก็คือฝ่ายซิสนะครับวิธีการไปก็ไม่ยากเลยครับปัจจุบันนี้จะอยู่ตรงข้างๆแอมปาครับหลังตึกเคพัทขึ้นลิฟต์สีแดงไปได้เลยเอ่อ มันจะมีทั้งหมดสองตึกครับมีตึก A แล้วก็ตึก B เนาะตัว บริษัทจะอยู่ในโครงการดราก้อนทาวน์นะครับแต่ว่าเหมือนได้ข่าวมาว่าในปีหน้าทางบริษัทจะย้ายไปอยู่แถวพระรามหกแทนนะครับตรงสี่จุลทรัพย์ ก็มาพูดถึงวัตถุประสงค์การฝึกงานของผมกันก่อนดีกว่า ก็อย่างแรกเลยครับคือผมอยากนำความรู้ที่เรียนในจุฬาเนี่ยครับไปใช้ในการทำงานจริงเพราะว่าอยากรู้ว่าถ้าเอาเราเรียนมาตั้งเยอะแยะครับเราไปใช้ทำงานยังไงได้บ้าง แล้วก็อยากไปศึกษาระบบขององค์กรครับว่าในบริษัทเนี่ยเขาทำงานกันยังไงมีระบบเป็นยังไง แล้วก็ส่วนตัวครับสนใจ photogrammetry อยู่แล้วหลังจากที่เรียนในมหาลัยมาก็เลยอยากไปฝึกงานทางด้าน photogrammetry เพราะว่าทางบริษัทอินฟราพัฒน์นะครับทำงาน photogrammetry ด้วยก็ค่อนข้างจะเป็นหลักเลย จะเป็นพวกโค้ดเรียน photogrammetry ก็มีครับ แล้วก็อยากลองใช้เครื่องใหม่ๆที่ในจุฬาไม่มีให้ใช้แล้วก็สุดท้ายแล้วครับคืออยาก จะมาเป็นผลในการตัดสินใจว่าจบแล้วอะครับจะมาทำงานหรือว่าจะเป็นอาจารย์ต่อไป ก็โครงการที่ได้รับมอบหมายหรือว่าที่ได้ทำในฟ้าพัดนะครับก็จะมีโครงการ ยู อี เหมืองนะครับก็อันนี้เป็นโครงการประจำปีอยู่แล้วเขาจะไปกันทุกปีปีหนึ่งจะไปทั้งหมดสองสองรอบเป็นกลางปีกับท้ายปีนะครับก็จังหวัดที่ได้ไปจะเป็นโซนภาคตะวันออกเฉียงเอ้ยตะวันออกเฉียงเหนือก็คืออีสานแล้วก็ภาคกลาง แล้วก็ต่อไปเป็นโครงการเน็กเทคขับผ่านไทยเมืองจังหวัดพังงา โครงการสำรวจวังเทเวศด้วยอุปกรณ์ ซี เอส ซี อายุยี่สิบแล้วก็โครงการสำรวจถนนถนนพระรามสามด้วย ซี เอส ซี อายุยี่สิบนะครับ ก็เริ่มที่โครงการยูเอเหมืองก่อนเลยเนาะอย่างที่ได้พูดไปว่าเป็นโครงการประจำปีเนาะก็คือปีหนึ่งเราจะได้ไปสองครั้ง ก็คือจะเราจะไปออกสำรวจเพื่อเก็บข้อมูลทำภาพถ่ายทางอากาศนะครับทำ บินโดรนเพื่อเก็บข้อมูลเอ่อ photo แล้วก็ ดี ที เอ็ม มาคำนวณปริมาตรให้เหมืองเนาะเพราะว่าเหมืองนะครับเขาต้องเอาข้อเอาข้อมูลเราอะครับไปคำนวณปริมาตรเพื่อส่งให้กับกพรว่า เขาระเบิดไปเท่าไหร่แล้วอะไรประมาณนี้ครับก็รายชื่อเหมืองที่ได้ไปจะเป็นตามนี้เลยครับซึ่งจริงๆมันมีมากกว่านี้แต่ว่า ผมไปฝึกสองเดือนได้ไปเดือนหนึ่งอีกเดือนหนึ่งผมขอเขาว่ามาฝึกงานเกี่ยวกับการประเมินผลมากกว่า ก็เครื่องมือที่ได้ใช้นะครับก็จะเป็นตามนี้เลยเป็นโดรน ดี เจ ไอ แล้วก็มีกล้องของ ดี เจ ไอ นะครับมีตัว Storage เป็น receiver แล้วก็เป็นเครื่องมือ พิก โฟร์ดี กับ ดี เจ Terra นี่คือเอาไว้ใช้ process ภาพครับ process ภาพ Orthophoto แล้วก็ ยู จี ซี เอส อันนี้คือเอาไว้ทำ flight planning และที่เหลือก็จะเป็นขาตั้งกล้องครับ ก็อันนี้จะเป็นภาพการทำงานสำรวจนะครับก็สนุกดีเหมือนกันครับก็ ใช้คำว่า เออเป็นความเหนื่อยที่สนุกครับก็คือเราจะตื่นเช้าไปทำงานแต่เช้าไปทำการวางเป้า จี ซี พี แล้วก็วัดรังวัดเป้าอะไรเนะครับผมแล้วค่อยมาบินโดรนเพื่อเก็บภาพถ่ายภาพ แล้วก็การประมวลผลนะครับหลักๆที่นี่เขาจะประมวลผลใน พิก โฟร์ดี ถ้าเกิดไม่มีปัญหาอะไรก็จะทำใน พิก โฟร์ดี ก็มาจิ้ม จี ซี พี มาเอ่อทำ report ส่ง report ส่งอะไรนะครับมีงานนี้ไต คิว จี บ้างแบบว่าเราต้องนี้ไตขอบเขตเหมือนขอบเขตการระเบิดครับการเปลี่ยนแปลงอะไรประมาณนี้ครับ ต่อไปเป็นโครงการ เน็กเทคหาในเหมืองจังหวัดพังงานะครับก็จะเป็นโครงการที่เอ่อไปสำรวจด้วยโดรนเนี่ยแหละครับแต่ว่าเราจะใช้เป็น LiDAR กับกล้องเนี่ยแหละเพื่อเก็บข้อมูล point cloud มาทำเป็น ทรีดี เนาะเพราะว่าทางด้านเอ่อคนที่จะเอาข้อมูลไปใช้ต่อครับเขาอยากรู้ว่าอยากอยากรู้กับการกัดเซาะชายหาดครับก็เป็นงานจ้างระยะยาวสำรวจเป็นแบบสิบสิบครั้งเลยครับก็เครื่องมือที่ได้ใช้ก็จะประมาณนี้ครับอาจจะเปลี่ยนนิดหน่อยเพราะว่างานนี้เราไม่ต้องเก็บ จี ซี พี เนาะเราก็เปลี่ยนมาเป็นตัวเอ่อ ดี อาร์ ดี เค แทนเพื่อส่งค่าแก้กับโดรนแทนที่จะเป็น จี ซี พี เพราะว่าเราไม่ต้องการ accuracy ดีขนาดนั้น แต่ก็ยังต้องมีตัว อาร์ ดี เค อยู่จะได้ accuracy จะได้ไม่แย่เกินไปนะครับ ก็สำหรับงานสำรวจก็จะเป็นแบบนี้ครับผมก็ไปทำงานที่ริมหาดเลยก็ฝนจะตกค่อนข้างบ่อย ก็จะแบบเอ่อหลักๆคือเราจะไปหาจุด control ที่เราเคยไว้หรือว่าที่เขามีอะครับแล้วก็ไปตั้ง อาร์ ดี เค เนาะแล้วก็บินถ่ายภาพประมาณนี้ครับซึ่งบินค่อนข้างนานเพราะว่าหาดมันยาวมากครับ ต่อไปจะเป็นโครงการสำรวจเอ่อวังเทเวศนะครับด้วย ซี เอช ซี เอ ยู ยี่สิบเนาะก็เป็นโครงการตัวตัว ซี เอช ซี เอ ยู ยี่สิบนะครับจะเป็นเครื่องมือที่มีทั้ง สแลม LiDAR แล้วก็กล้องสามหกสิบอยู่ในตัว ก็ทางวังนะครับทีมพัฒนาพื้นที่ของวังเขาต้องการข้อมูล ทรีดี โมเดลเป็นแผนผังครับเพื่อจะแบบไปพัฒนาพื้นที่เนาะเราก็เลยต้องไปสำรวจให้เขา ก็เครื่องมือที่ใช้ก็จะแตกต่างไปเพราะว่าเราจะได้ใช้เป็นตัว เอ ยี่สิบแทน ซึ่งปกติมันจะติดอยู่บนรถแต่ว่างานนี้เรามาใช้สำรวจเป็นแบกเป็นโหมด backpack ก็ได้ครับก็คือแบกแบกข้างหลังอะครับ แล้วก็จะมีการใช้ receiver คนละยี่ห้อเนาะก็เป็นตัว e-survey e สามร้อยแล้วก็โปรแกรม process จะเป็นตัว ซี เอส ซี Copy Composite ก็เป็น ที บี ซี นะครับ Trimble Business Center สำหรับงานนี้คือเราจะเหมือนแบบไปเดินเพื่อเก็บเป็น ทรีดี อะครับก็คือจะมีหลาย route เนาะแล้วก็จะมีการเก็บ จี ซี พี แล้วนำมา registration ในตัว ที บี ซี อีกทีหนึ่งครับ ต่อไปเป็นโครงการสำรวจเอ่อถนนพระรามสามด้วย เอ ยู ยี่สิบนะครับก็อันนี้ไม่มีอะไรเลยครับคือทีมสำรวจเรานี่จะไป รังวัดหมุดควบคุมของกทมโดยการไปตั้ง static เอ่อ generated static อะครับ เพื่อที่จะเก็บข้อมูลในเป็นช่วงเวลายาวๆแล้วอีกทีมหนึ่งเป็นทีมรถสำรวจนะครับก็จะขับรถไปสำรวจ อะไรประมาณนี้ครับผมซึ่งเขาก็ต้องการข้อมูล เอ่อ จี เอ็น เอส เอส เพื่อไปประมวลผล แล้วก็อันนี้เป็นงานอดิเรกของผมครับคือผมได้เขียน Python สคริปต์หนึ่งขึ้นมาเพื่อใช้ในการช่วย ให้มันทำงานได้เร็วขึ้นคือหลักการของมันง่ายๆเลยครับคือมันช่วยตัด epoch ไฟล์ตัว Linux ไฟล์ครับบางทีไฟล์มันใหญ่เกินไปมันประมวลผลไม่ได้เราก็ต้องมานั่งตัดก็เลยเขียนโค้ดขึ้นมาจะได้ไม่ต้องมานั่งลบมือเพราะว่าลบมือค่อนข้างเยอะครับ หลักการก็ประมาณนี้ครับเออลองสามารถไปอ่านดูได้เลยก็อ่านไปทีละบรรทัดอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ค่อยเก็บทีเดียว แล้วก็ศึกษาได้ศึกษาแพลตฟอร์มใหม่ๆครับอันนี้เป็นแพลตฟอร์ม Stereos ครับซึ่งเขาจะเอาข้อมูลจากคนของเราอะครับไปใช้ เอาเอาเอาไปใส่ใน เอ ไอ โมเดลหนึ่งซึ่งสามารถช่วยในการวางแผนแล้วก็ประมวลผลต่างๆของงานเหมืองได้ทำได้ค่อนข้างเยอะมากครับ แล้วมันก็ค่อนข้างสำคัญเนาะเพราะว่าปกติอะเราจะมีข้อมูลเหมือง เวลามาเก็บข้อมูลนะครับเราได้พวก ทรีดี มาอยู่แล้วแต่ทางเหมืองเขาไม่ค่อยได้ใช้อย่างมากเขาก็เอาแค่พวกแผนที่ไปส่งกับกรมอะไรเงี้ยครับกรมกพลซึ่ง รู้สึกซึ่งซึ่งมันค่อนข้างจะเสียของอะครับเรามีของตั้งเยอะเรามี ทรีดี เรามี ทรีดี โมเดลเราสามารถส่งข้อมูลให้เขาได้อะไรประมาณนี้ครับซึ่งถ้าเกิด ทางนั้นได้ใช้ได้ก็น่าจะดีครับ แล้วก็สิ่งที่ได้จากการฝึกงานนะครับก็ได้นำความรู้จากการเรียนมหาวิทยาลัยมาใช้จริงกับงานครับ แล้วก็ได้ลองแก้ปัญหาด้วยตัวเองครับที่นี่คือแบบพี่เขาจะให้เราลองแก้ปัญหาด้วยตัวเองถ้าแก้ไม่ได้ก็ ไปคุยกับพี่ได้ไป discuss กันอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ได้ลองใช้อุปกรณ์ใหม่ๆครับก็เลยทำให้เข้าใจในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเมื่ออุปกรณ์มีปัญหาครับ ได้เจอกับสังคมการทำงานที่ดีครับคือที่นี่สังคมการทำงานดีมากไม่กดดันเลยเราทำงานผิดพลาดอะไรยังไงพี่เขาจะไม่ว่าเราเลยเขาจะไม่ดุด่าว่ากล่าวเรา เขาจะเหมือนสอนเราแล้วก็ให้เราเข้าใจว่าทำแบบนี้มันผิดนะต้องทำแบบนี้มากกว่าอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ทำให้ผมได้รู้ครับว่าทำงานที่นี่ได้เจอว่าโปรแกรมเป็นช่วยนะครับคือทางของจริง แล้วก็ได้เข้าใจระบบการทำงานของทีมครับ ได้เรียนรู้มาตรฐานการทำงานภาพถ่ายเนาะเพราะปกติเวลาเราทำงานโปรแกรมเราก็ต้องมีภาพถ่ายมีมีมาตรฐานใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเราทำงานไม่ตรงมาตรฐานเราก็ส่งงานไม่ได้ แล้วก็ได้นำความรู้ที่เรียนในจุฬาครับพวกการเขียนโค้ด Python มาใช้ในการทำงานครับ ได้แลกเปลี่ยนความคิดและแนวทางต่างๆพี่ๆในทีมเนาะทั้งมุมมองของเราและของพี่ที่โตกว่า แล้วก็มีความสุขกับการฝึกงานที่นี่มากๆครับคือสนุกจริงๆได้กินอาหารอร่อยได้ไปต่างจังหวัดได้ทำงานสำรวจได้ทำงานประมวลผล ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ